พลอยเฌอมาลย์ค่ะออกมาเปิดใจครั้งแรกนะคะหลังจากที่เลิกกับคลอดีนค่ะก่อนที่จะมีการเปิดตัวคบกับโต้งทูพีนะคะแล้วก็เจอดราม่าบอกว่า move on ไวแล้วก็เรียกได้ว่านอกใจหรือเปล่าเรื่องนี้ค่ะแน่นอนว่าถูกพูดถึงไม่น้อยนะคะก่อนหน้านี้สำหรับการเลิกราของสาวพลอยเฌอมาลย์แล้วก็คลอดีนอทิตยาค่ะหลังจากที่สาวพลอยเนี่ยกำลังแฮปปี้รักใหม่กับโต้งทูพีนะคะก็มีประเด็นที่คลอดีนออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการของก้อยนัตตี้ดรีมแล้วก็มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะบอกว่าสิ่งที่รับไม่ได้ที่สุดเลยในความสัมพันธ์ก็คือการนอกใจทำให้บางคนค่ะแน่นอนว่าโยงไปถึงพลอยเฌอมาลย์นะคะก่อนที่พลอยเนี่ยจะออกมาโพสต์ว่าได้เห็นและรับรู้แล้วรอฟังจากทางพี่พลอยนะคะเร็วๆนี้จะออกมาพูดบ้างละ #not cool แน่นอนค่ะว่าหลายคนก็รอให้เธอออกมาพูดนะคะกระทั่งล่าสุดค่ะพลอยเฌอมาลย์เนี่ยออกมาเปิดใจว่าความสัมพันธ์กับคลอดีนเนี่ยคือน้องเองค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงการที่เราคบกันเนี่ยคือก็เลยไม่ได้ค่อยอัปเดตลง IG บ่อยๆนะคะน้องเป็นคนขี้อายบางทีเนี่ยตัวเองโพสต์เขาก็ขอให้ลบเพราะว่าไม่อยากจะมีพื้นที่ในสื่อเยอะเขาไม่ชินจนวันที่เราแยกทางกันก็มีการพูดคุยกันเขาก็ขอว่าอย่าเพิ่งโพสต์อะไรได้ไหมว่าแบบโสดแล้วเลิกกับคลอดีนแล้วอย่าโพสต์ได้ไหมเขาไม่รู้จะวางตัวยังไงตัวเองก็โอเคไม่เป็นไรเข้าใจให้พื้นที่ส่วนตัวกับน้องคนก็เลยเดาไม่ออกว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงกันแน่เลิกกันเมื่อไหร่กันแน่แล้วก็ยืนยันว่า เอาจริงๆคือไทม์ไลน์เนี่ยไม่มีคาบเกี่ยวกันแน่นอนจบกันก่อนแล้วค่อยมีรักใหม่เข้าใจคนที่มองว่าเอ้ยทำไมเริ่มต้นเร็ว move on เร็วแต่สำหรับพลอยเนี่ยตกลงกันว่าจบกันแล้วก็คือจบตอนที่น้องไปออกรายการค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากเพราะน้องเป็นคนขอเองว่าอย่าพูดไม่อยากจะมีพื้นที่ในวงการบันเทิงพอเห็นไปออกรายการก็เลยช็อกเลยก็เลยโทรไปถามน้องก้อยก้อยก็เล่าว่าการที่ เคยออกรายการนี้คือรายการก่อนหน้านี้ติดต่อไปหาน้องนานแล้วแต่น้องบอกว่าน้องไม่พร้อมจากนั้นน้องเองก็ติดต่อกลับมาว่าวันนี้พร้อมแล้วพร้อมที่จะออกรายการแล้วคือเขาเป็นคนขอรายการตัวเองก็เลยค่อนข้างแบบ นิดนึงอะนะคือเขาบอกไม่ให้เราพูดแต่ทำไมเอามาพูดเองแต่พอไปดูแล้วก็รู้สึกว่าการที่เขาพูดเนี่ยมันคือพูดเรื่องทั่วไปพอเราจบกันเนี่ยก็เลยมีการตีความว่าสิ่งที่เขาพูดมันน่าจะหมายถึงเราหรือเปล่าวันนั้นที่ตัวเองออกมาโพสต์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาไปฟาดเขาเลยนะแต่คิดว่ากระแสมันออกมาแบบเนี้ยมันก็เลยถูกตีความออกมาว่าเราเองเป็นฝ่ายนอกใจเราก็เลยคงต้องออกมาพูดบ้างเพื่อที่อยากจะปกป้องตัวเองแต่ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายน้องเขาเลยแล้วน้องเขาเองเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆมาขอโทษด้วยนะคะว่า คือถ้ามันทำให้พลอยเดือดร้อนเนี่ยคือเขาก็ให้เพื่อนเนี่ยโทรมาขอโทษว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ฝากไปบอกว่าพี่เองก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมไปออกรายการเพราะก่อนหน้านี้น้องเองบอกว่าเอ้ยอย่าบอกได้ไหมนู่นนั่นนี่ไหมแต่เป็นคนออกไปพูดเองอ่ะก็เลยเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วจบกันด้วยดีนั่นเองค่ะ